สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันในช่องอีสานลี้กิน ชาแนลเนาะค่ะมื้อนี้ตุ๊กตากับสิพามากินข้าวเหนียวบักม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนเนาะจ้ะเนาะมีน้ำกะทิของเฮาพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องก่อนสิไปกินนะคะตุ๊กตาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานลี้กิน ชาแนลเด้อค่ะพี่น้องไปค่ะไปกินนำกันบัดนี้ ตุ๊กตาเฮ็ดเองนะคะตุ๊กตามุ่นเองเลยค่ะข้าวเหนียว น้ำกะทิจ้ะ มุ่นแต่เด้อๆคุณพี่น้อง อืม หอมแฮงพี่น้อง ทุเรียนของเฮาตุ๊กตาก็ซื้อแบบแบบ แบบเละเลยนะคะพี่น้อง มันจังแซ่บ มาเด้อค่ะผู้ใดมักของหวาน ตุ๊กตากินของคาวมาหลายมื้อละ ก็เลยไม่กินของหวานเนี่ยจ้ะ อืม ตุ๊กตาสิค่อยตักตักหาดเอาเนาะพี่น้อง แบบ แซ่บแฮงจ้ะ ข้าวเหนียวกันข้าวเหนียวเจ้าของเองนะพี่น้อง มันข้าวเหนียวเกี่ยวงูหยังหรอกค่ะ <laughs> เฮ็ดกินเองแล้วจ้ะเนาะ อืม ตุ๊กตาก็มากินในมื้อสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มันตรงกับวันที่สิบสามเมษายนเนาะจ้ะเนาะก็เป็นวันสงกรานต์แต่ว่าจะเป็นถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่สมัยแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะตุ๊กตาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อค่ะพี่น้องสาธุ <laughs> ให้ เอฟ ซี ตุ๊กตาของตุ๊กตาทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อในวัน ขึ้นปีใหม่ของเฮาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขึ้นปีใหม่ไทยจ้ะ อืม แซ่บแฮงพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ <coughs> ถ้ามีเสียงลมตุ๊กตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง
อิหยังอีกล่ะ
มากินข้าวจ้า <laughs>
ช่วยไปใช้
มาบ้านจ้ะ
ไปสดบ่
มามามาไอ้เพิ่นมากินน้ำค่ะมีแขกรับเชิญมากินน้ำนะคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม
<laughs>
โอ้จะแซ่บเนาะ
จ้าไอ้ชายเพิ่นมากินน้ำนะคะเนาะ
เดี๋ยวกินแล้วจึงสิกินน้ำดอก
<laughs> จ้า อ้ายเพิ่นกลับมาจากค่ายทหารจ้ะ พี่จ้าของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมบ้านเพิ่น เพิ่นก็แวะมาเล่นน้ำจ้ะ ตุ๊ตาเริ่มบอกเพิ่นยังโสดเด้อค่ะผู้ใดสนใจบอกตุ๊ตาเด้อค่ะเด้อ <laughs> อ้ายเพิ่นยังโสด แซ่บแฮงพี่น้อง นึกว่ามันจะบ่เข้ากันมันเข้ากันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> คืออีหยังเป็นบางหยังกินใส่กันโลด แซ่บค่ะ อืม แซ่บแฮงพี่น้อง ข้าวก็มันๆเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดแบบมันหรอ บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอาวิธีทำลง ก็สิมีเสียงลมรบกวนในเด้อจ้ะจักหน่อยเพราะว่า มันลมแรงครับเหมือนพี่น้อง อย่าว่าให้ตุ๊ตาเลยค่ะเด้อ ม่วงกับหวานหวานพี่น้องตาเอาแบบซ้ำเลยค่ะเพราะว่าหันเอาแบบบ่สามารถมันงามอยู่พี่น้องแต่ว่าตุ๊ตาย่านมันมันบ่แซ่บตุ๊ตาย่านมันบ่หวาน อืม เหี่ยออกจากปากกับข้างนั้นได้เหรอ กินแต่บักม่วงได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ของมันแสบ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินแตะกับอ่ะ ไอ้น้อยก็เป็นช่าง <laughs> แซ่บเนาะค่ะคนอ้วนกินหยังก็แซ่บ เอาละจ้าพี่น้องเนาะถ้าเกิดผู้ใดมาคลิปนี้ตุ๊กตาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานลี้กิน ชาแนลด้วยค่ะพี่น้องตุ๊กตาขอลาไปก่อนจ้า